วันนี้เวลา เก้านาฬิกาสองนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จลงณศาลาดุสิตดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย นำคณะผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงมหาดไทย และกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย พร้อมด้วยผู้นำตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงดีเลิศระดับจังหวัดผู้นำหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง อยู่เย็นเป็นสุข ดีเด่นระดับจังหวัด ผู้นำกิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่นของทุกจังหวัดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชน เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย และเพื่อสมทบกองทุนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร พร้อมทั้งทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายหนังสือรายงาน ผลการดำเนินงาน กองทุนพัฒนาเด็กชนบทในพระราชูปถัมภ์ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สูจิบัตรพิธี และหนังสือการน้อมนำแนวพระราชดำริ ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สู่การปฏิบัติ การปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบหกนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จลงณศาลาดุสิตดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต พระราชทานพระราชวโรกาสให้ศาสตราจารย์กิตติคุณนายแพทย์พูนพิษอมาตยกุล ประธานอนุกรรมการส่งเสริมกิจกรรมดนตรีไทย นำคณะอนุกรรมการส่งเสริมกิจกรรมดนตรีไทย ผู้บริหารกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ กรมกิจการเด็กและเยาวชน ผู้บริหารธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน พร้อมด้วยเยาวชน ผู้ชนะการประกวดดนตรีไทยระดับมัธยมศึกษา ประลองเพลง ประเลงมโหรี ครั้งที่ สามสิบห้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชิงถ้วยรางวัลพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และผู้ที่เกี่ยวข้อง เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงาน ผลการจัดงานประกวดดนตรีไทย ในโอกาสนี้ผู้แทนผู้ชนะการประกวดร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย